ครับสวัสดีครับวันนี้พี่น้องชาวจังหวัดพะเยาโดยเฉพาะบ้านดอกบัวหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านรองนิสิตจันทร์สมวงศ์นะครับท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับซึ่งในวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับพี่น้องชาวบ้านดอกบัวและพี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะครับได้มีโอกาสต้อนรับท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านได้ให้ให้ให้เกียรติมาเยี่ยมหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ระดับประเทศนะครับบ้านดอกบัวแห่งนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ออกมติออกมติที่ประชุมว่าการให้คะแนนของเราเนี่ยจะใช้วิธีการยกมือยกมือขึ้น
ก่อพงษ์กรมรัตน์ครับพัฒนาการจังหวัดพะเยานะครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจาก
อ่า
ท่านผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชน
เออมันง่ายดีสบายดี
ท่านรองนิสิตจันทร์สมวงศ์นะครับ
แต่ทีนี้นะคะ
ได้เข้ามาเพื่อ
การยกมือของเราเนี่ย
ดูกระบวนการในการประเมินความสุขมวลรวมของบ้านบัว
ท่านจะต้อง ยกมือทุกตัวชี้วัด
หมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับเพื่อจะนำไปปรับใช้นะครับ
นะคะ แต่ละตัวชี้วัดเนี่ยท่านเห็นว่าจะให้คะแนนในช่วงไหน
ใน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ
หนึ่งคะแนนก็ยกมือที่หนึ่งคะแนนสองคะแนนก็ยกที่สองแต่จะต้องยก
ในทั่วประเทศของ ประเทศเราครับผม ในนามของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาและ
ทุกข้อ เข้าใจไหมคะ มันจะมีทั้งหมดหกองค์ประกอบสามสิบตัวชี้วัดเพราะฉะนั้นคนหนึ่งจะต้องยกมือกี่ครั้ง
บ้านบัว ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมืองพะเยาก็ขอกราบขอบคุณท่าน รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ท่านรองนิสิตจันทร์สมวงศ์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้กรุณาใช้บ้านบัวเป็นหมู่บ้าน
สามสิบครั้ง อ่ะซ้อมไหม อ่าสามสิบครั้ง
ทดลองนะครับในการประเมินความสุขมวลรวมของชุมชน
แล้วเวลายกมือนะคะ ยกค้างไว้ยกให้สูงสูงมาก
ครับในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
วันนี้ท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนได้มาเยี่ยมเยียนบ้านบัว เพื่อประเมินความสุขมวลรวมชุมชนความสุขมวลรวมชุมชนก็คือ สภาพที่คนในชุมชนพึงพอใจไม่กังวลในสภาพความเป็นอยู่ทั้ง ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและทางด้านเศรษฐกิจ ทุกๆด้านในความพึงพอใจแต่ละด้าน
ครับหมู่บ้านดอกบัวหรือหมู่บ้านบัวนะครับหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาแห่งนี้นะครับก็เป็นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านต้นแบบ การดำเนินวิถีพอเพียงนะครับของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งณวันนี้นะครับบ้านดอกบัวเป็นหมู่บ้านต้นแบบที่มีกลุ่มองค์กรต่างๆสถาบันต่างๆพี่น้องประชาชนที่สนใจนะครับทั่วประเทศได้เดินทางมาศึกษาดูงาน และขอศึกษาดูงานและศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านดอกบัวนะครับเพื่อนำไปเป็นต้นแบบนะครับในการดำเนินชีวิตในกลุ่มในองค์กร ของ จังหวัดต่างๆนะครับและวันนี้ท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์นะครับท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับก็ได้มาเยี่ยมเยียน ศึกษาเรียนรู้นะครับวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านบัวนะครับโดยในภาคเช้านะครับก็ได้ไป ร่วมเวทีประชาคมกับพี่น้องประชาชนนะครับณที่วัดบ้านดอกบัวนะครับมีการจัดประชุมชี้แจงแล้วก็แลกเปลี่ยนนะครับเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างทางทีมงานของท่าน รองนิสิตจันทร์สมวงศ์นะครับเกี่ยวกับความสุขมวลรวมของพี่น้องประชาชนบ้านดอกบัวนะครับหลังจากนั้นนะครับในหลังจากรับประทานอาหารนะครับที่ฝายแฝกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางคณะ ก็ได้เดินทางศึกษากิจกรรมนะครับของพี่น้อง ในบ้านดอกบัวนะครับก็คือศึกษา วิถีชีวิตนะครับการองค์ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงด้วงกว่างนะครับแล้วก็การดำเนินเศรษฐกิจพอเพียงการปลูกผักการเพาะเห็ด ของนายบรรพตปัทวีนะครับซึ่งเป็นปราชญ์ ทางด้าน การดำเนินชีวิตทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงและเป็นต้นแบบที่ดีของหมู่บ้านนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือท่านมีภูมิปัญญาทางด้านการเพาะเลี้ยงด้วงกว่างนะครับและสามารถเกื้อกูลต่อ ระบบเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายภายใน พื้นที่ไม่กี่งานของท่านเองนะครับและหลังจากนั้นนะครับทางคณะ รองนิสิตนะครับก็ได้เดินทางไปเยี่ยมชมกิจการ การเพิ่มรายได้ ก็คือหมู่บ้านดอกบัวเนี่ยครับเป็นหมู่บ้านที่มีการ ชาวบ้านเนี่ยจะมีอาชีพหลักการเกษตรแล้วนะครับยังมีอาชีพ ที่สำคัญอีกอาชีพหนึ่งก็คือมีการปลูกไผ่ไผ่ไม้รวกนะครับแล้วก็นำวัตถุดิบเหล่านี้นะครับมา ทำเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือเข่งหรือสุ่มไก่นะครับส่งขายออกทั่วประเทศนะครับโดยมีท่านผู้ใหญ่บ้านบุญกำเนี่ยเป็นท่านผู้นำนะครับทำการเรื่องการตลาดแล้วก็ดูแล ควบคุมการดูแลกลุ่มอยู่นะครับซึ่ง ในวันนี้นะครับทางคณะของท่านรองนิสิตจันทร์สมวงศ์นะครับท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้เข้ามาให้เกียรตินะครับมาเยี่ยมเยียนหมู่บ้านยัง มาซึ่งความปิติยินดีอย่างยิ่งนะครับต่อพี่น้องของพี่น้องประชาชนชาวบ้านบัวเป็นอย่างยิ่งครับ อีกจุดหนึ่งที่ท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์รองอธิบดีได้เข้าไปเยี่ยมเยียน ก็คือจุดของพ่อเสาแก้วใจบาน ที่บ้านของพ่อเสาแก้วใจบานนั้นก็เป็นจุดเรียนรู้องค์เรียนรู้ทางด้านเกี่ยวกับ การประยุกต์เศรษฐกิจพอเพียงนั่นก็คือการนำมูลโคหรือมูลวัว มาทำเป็นแก๊สหุงต้มเป็นแก๊สชีวภาพที่ใช้หุงต้ม ในครอบครัวเพื่อเป็นการลดรายจ่ายนะครับประหยัด รายจ่ายของครอบครัวนะครับ และณวันนี้นะครับของพ่อเสาแก้วใจบานก็ยังมีความคิดริเริ่มเป็นปราชญ์คิดริเริ่มทางด้านการทำ เตาชีวมวลนะครับหรือว่าเตาเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งใช้เทคนิคนะครับภูมิปัญญาของพ่อเสาแก้วเองนะครับเป็นการประยุกต์ ใช้เทคโนโลยีนะครับมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาอุปกรณ์หรือเครื่องมือนะครับเพื่อเป็นการลดรายจ่ายในครอบครัวนะครับและจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญนะครับที่คณะดูงานไม่ว่าคณะไหนนะครับก็จะต้อง แวะมาเยี่ยมเยียนจุดนี้ด้วยครับเพราะเป็นจุดองค์ความรู้ที่สำคัญที่
ต้องขอขอบคุณท่านพ่อหลวงนะฮะ แล้วก็ ท่านนายกอบตแล้วก็ชาวบ้านทุกท่านนะครับบ้านบัวที่มาอยู่เนี่ยก็ได้เพียงครึ่งวันเนี่ยก็มีความประทับใจมาก ที่ประทับใจเนี่ยเพราะว่าประทับใจในเรื่องของความเอื้ออารีประทับใจในเรื่องของการที่ประชาชนทุกคนได้เข้ามาร่วมคิดร่วมทำในการทำงาน และที่สำคัญที่สุดก็คือคนบ้านบัวเนี่ยได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้เข้ามาร่วมในในการทำงานแล้วก็เป็นวิชาเป็นวิถีชีวิตของคนบ้านบัวนะครับผมรู้สึกว่าแนวทางที่กรมการพัฒนาชุมชนจะพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบเนี่ย ที่จะทำไปทั่วประเทศเนี่ยมาเห็นที่บ้านบัวแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจนะครับว่าการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไปใช้ปฏิบัติในพื้นที่ของกรมพัฒนาชุมชนเนี่ยเรากำลังเดินมาในทางที่ถูกต้องแล้วครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่มา
ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งเราก็จะไปทีละตัวนะคะแล้วก็จะถามทุกท่านยกมือทีละตัว
เยี่ยมตรวจเยี่ยมในหมู่บ้านวันนี้แล้วก็มีการ มาแลกเปลี่ยนกับชาวบ้านแล้วก็
ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งนะคะ
มาให้ข้อมูลกับชาวบ้านนะครับก็
บุคคลมีความรู้ในการสร้างสุขภาวะร่างกายให้ให้แข็งแรงให้เจ็บป่วย
ในวันนี้นะครับกับผม นายบานบุญกำผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุ่น
นาน ก็คือการที่เราทำให้
อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาก็ขอขอบคุณ ท่านรองนะครับนิสิตนะครับก็
ร่างกายเราแข็งแรงดูแลตัวเองเช่นออกกำลังกาย
ที่ท่านได้มาตรวจเยี่ยมในหมู่บ้านในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบขอขอบคุณครับ
ไม่ ติดโรคไม่ไม่เป็นโรคติดต่อเช่นไข้หวัด
และท้ายที่สุดนี้นะครับกระผมเองนั้นก็ในนามตัวแทนของพี่น้องชาวบ้านดอกบัวนะครับในนามตัวแทนของ กลุ่มองค์กรต่างๆนะครับของทางจังหวัดจังหวัดพะเยานะครับก็ขอกราบขอบคุณ นะครับท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์นะครับท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนจังหวัดพะเยานะครับทำให้พวกเราได้มีกำลังใจที่จะปฏิบัติงานและก็ที่จะ สืบทอดและถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านวิถีพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในนามตัวแทนของทุกๆฝ่ายทุกๆหน่วยงานนะครับขอกราบขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ